คำถามเลยว่าคุณนาวถามว่าเฮ้ยแล้วตลาดหุ้นไทยนี่มันยังไงเนี่ยมันยังลงทุนได้ไหมเนี่ย คือเราต้องทำความเข้าใจกับโครงสร้างตลาดหุ้นไทยนะ ถามว่าโครงสร้างตลาดหุ้นไทยเนี่ย มันมีกลุ่มที่ nominate ตลาดเนี่ยอยู่ทั้งหมด 5 กลุ่ม กลุ่มที่ 1 คือ Energy นะปตท ปตทสผ GULF OREA นี่คือ top 5 ในเชิง market cap กลุ่มที่2เนี่ยคือแบงก์
ค่ะ
ซึ่งก็เป็นแบงก์ Big 4 ของประเทศไทยนะครับสารพัดสี กลุ่มที่ 3 คือ Commerce คือค้าปลีกนะครับไม่ว่า CP All CP Axtra CRC Home Pro BJC Berry Yuger นะครับกลุ่มที่ 4 ก็จะเป็น ICT และกลุ่มที่5เนี่ยก็จะเป็นพวก Transport พวก AOT BTS BEM อะไรต่างๆ แล้วก็มี Delta อีกตัว ทั้งหมดที่ผมพูดมาเนี้ย
ค่ะ
มันคิดเป็นน้ำหนักเนี่ย ประมาณ 60 กว่าเปอร์เซ็นต์ละ
ค่ะ
60 กว่าเปอร์เซ็นต์ของตลาดหุ้นไทยเนี่ยประกอบไปด้วยน้ำหนักของหุ้นที่ผมพูดมาเมื่อสักครู่นี้ ถ้าท่านนักลงทุนเนี่ยพิจารณาดูจะพบว่ามันเป็นหุ้น old economy ใช่ เพราะฉะนั้นคำถามถามว่าตลาดหุ้นไทยลงทุนได้ไหม ถ้าถามในบริบทที่ว่าซื้อแล้วถือแบบยาวๆเลยนะ 5 ปี 10 ปีแบบหวัง growth ด้วยนะ เกิน 10 ปีขึ้นไปเนี่ย ถ้าหวัง growth ด้วยนะ หุ้นชุดแบบนี้ไม่ตอบโจทย์ อันนี้บอกเลยว่ามันอาจจะไม่ตอบโจทย์
อืม
ถ้าเราหวัง growth แบบปีละ 10%ขึ้นไปนะ แนวนี้อาจจะไม่ใช่ เอาใหม่ ถ้าเราบอกว่าเราภาพเราไม่ได้แบบ เราต้องการโตปีละ 10%ไปอีก 5 ปี 10 ปี 15 ปี 20 ปี แต่เราต้องการ turn around เราต้องการเล่นเอาฟื้น ไม่ได้เล่นเอาโตคำว่าฟื้นคือเอาชัวร์นะฮะ คำว่าฟื้นเล่นเอาฟื้นไม่ได้เล่นเอาโต คือเราต้องการลงทุนในหุ้นที่มีความชัวร์มากๆ ในเชิงผลประกอบการและหลังจากที่สิ่งต่างๆ bond yield ที่ผิดปกติอะไรต่างๆเนี่ยความกังวลทั้งหลายเนี่ยมันผ่านไปเนี่ยแล้วหุ้นเหล่านี้จะกลับมาเนี่ย ผมคิดว่าหุ้นชุดแบบนี้ที่ทำมาหากินในประเทศเป็นส่วนใหญ่เนี่ย และมีความใหญ่มีความเข้มแข็ง และราคาลงมาแบบกองอยู่โซนล่าง บางตัวลบ1 SD บางตัวลบ2 SD เนี่ย ผมคิดว่ามีความน่าสนใจ และตลาดหุ้นไทยภายในระยะสั้น 1-2 ปีนะผมไม่กังวลเลย ในหัวมีเรื่องเดียวคือมันต้องฟื้น
อืม
มันต้องฟื้น แต่มันจะฟื้นไปถึงแค่ไหนนี่อีกเรื่องแล้วนะ เดี๋ยวต้องมาอัปเดตกันไตรมาสต่อไตรมาสแล้ว แต่ว่าฟื้นไหมฟื้น เวลาที่ดีที่สุดในการลงทุนคือเวลาที่ตลาดหุ้นถูกเท่านั้น หุ้นไทยเลยมี character แบบนี้นะ มันจะมีช่วงที่ถูกเกินไปและแพงเกินไปเสมอนะ เพราะฉะนั้น ถ้าในระยะ 1-2 ปี ตลาดหุ้นไทยมีโอกาสครับ
อืมค่ะค่ะ
ซึ่งแน่นอนที่สุดว่าถ้าเกิน 2 ปีนี้นะฮะ มันต้องสต็อกแบบไม่ใช่ stock selection หรือว่า selective นะ มันต้อง super ultra selective เลย
ค่ะ
เพราะว่า
อืม
หุ้นที่มันจะ growth แล้วเติบโตแบบ โตชัวร์ๆตัวชัดๆแบบลองพาทุกท่านกลับไปนึกถึงตอนที่ 7-Eleven มีอยู่ 3,000 สาขา แล้วทุกคนเริ่มมีความเชื่อแล้วว่าเฮ้ยมันจะไปหมื่น
อืม
ตอนที่ AIS มีลูกค้าอยู่แค่ 10 ล้านเบอร์ แล้วทุกคนเชื่อว่าจาก 10 ล้านเบอร์เนี่ยมันจะต้องทะลุ 30 ล้านเบอร์ ทุกคนในประเทศไทยจะมีเบอร์โทรศัพท์ ไอ้อย่างเงี้ยไอ้ growth แบบเนี้ยระดับ 5 ปี up แบบ หุ้นในตลาดหุ้นไทยตอนนี้มันมีน้อยมาก นะฮะซึ่งถ้ามีก็ต้องแลกด้วยความเสี่ยงบางอย่างนะครับ เพราะว่ามันจะต้องเป็น mid small cap ในหลาย ๆ กรณี นะครับถ้าสมมุติจะเอาตัวที่เล่าให้ฟังเมื่อสักครู่นี้ว่าเป็น big cap นิดนึงเนี่ยมันต้องเล่นเอาฟื้นละ ด้วยเหตุนี้การเล่นเอาฟื้นเนี่ยต้องซื้อตอนที่
อ๋อ ค่ะ
deep value แล้ว คือถูกเฉยๆไม่ได้นะต้องถูกแบบ
อาจุด bottom
deep value เลยคือถูกเมื่อเทียบกับอะไรหลาย
อืม
ๆ อย่างเนี่ยนะการซื้อแบบนี้ จะมีความเสี่ยงที่ต่ำ แล้วก็ถือรอโอกาสได้ไม่จำเป็นต้องไปล้างครับ
อืม อืมค่ะคือถ้าภาษาที่เข้าใจกันใน VI ก็คือเขาเรียกอะไรนะ Super Stock ใช่ไหมคะ คือที่เคย
ถ้าโตมากๆ
ขึ้น 3,000สาขาแบบCPO หรือแม้กระทั่ง Advance ที่บอกเบอร์มันยังน้อยอยู่มันจะโตอันนั้นต้องเป็น Super Stock ซึ่งถ้าอย่างเงี้ยน้อยมากหรือแทบอาจจะยังไม่มีเลยหรือเปล่าคะคุณนิ้วโป้ง
ผมคิดว่ามี ผมคิดว่า
มีนะคะแต่อาจจะตัวไม่ใหญ่เท่าไหมคะ
มีฮะ แต่หุ้นตัวนั้นเนี่ย market cap มันใหญ่มากไม่ได้ พ
ใช่
อมันใหญ่แล้วเนี่ยการที่มันจะทำยอดขายแบบยอดขายจาก 2,000 ไป 4,000 ล้านอย่างเงี้ยมันทำได้นะ
โอ้โฮยากอืม
2,000 ไป 4,000 เนี่ยทำได้ แต่
ค่ะ
ยอดขายจากหมื่นล้านไปเป็น 20,000 ล้านเนี่ยไม่ง่ายแล้วนะ เพราะ
ใช่ๆ
economic มันคนละเรื่องละมันคนละ
ค่ะๆฐานมันต่างกัน
เพราะนั้นผมเลยคิดว่าใช่สเกลมันต่างกันมันเลยต้องเลือกมาที่
ค่ะ
mid cap หรือว่า small cap
อาแต่ที่น่าสนใจเนี่ยอย่างที่คุณนิ้วโป้งบอกนะคะบอกว่าถ้าจะเอาแบบตัวใหญ่ๆเนี่ยเราต้องไปดูที่มันการเป็นการฟื้นฟื้นมันก็คือการฟื้นก็คือจุดต่ำสุดแล้วมันกำลังจะเด้งขึ้นนะคะคุณนิ้วโป้งมีวิธีการดูยังไงคะสำหรับตัวขนาดใหญ่ๆแบบเนี้ยเข้าไปดูอะไรบ้างคะมีวิธีการยังไงคะเลือกยังไงคะ
ครับ ครับก็ตัววิธีการเนี่ยก็คือค่อนข้างเรียกว่าเป็นมาตรฐานนะครับคือ ลองดูตัวนี้นะฮะคือ
ค่ะ
ขั้นตอนที่ผมใช้เป็นการส่วนตัวเนี่ยไม่ว่าจะเป็น top down หรือ bottom up เนี่ยบางช่วงผมก็ bottom up บางช่วงผมก็ top down นะคำว่า top down กับ bottom up เนี่ยคือมันดูตั้งแต่ข้อ 1 ถึงข้อ 5 ตามรูปนะครับ
ค่ะ
กล่าวคือข้อ 1 เนี่ยคืออันดับแรกเนี่ยต้องดู macro view ก่อน macro view คือภาพมหภาค มหภาคถ้าเราลงทุนในเซ็ตลงทุนในหุ้นไทยเนี่ย คำถามแรกเลย คิดว่าประเทศไทย ลงทุนได้ไหม
อืม
เอาข้อนี้ก่อนเลย ซึ่งบางคนเนี่ยตกเรียกว่าบางคนเนี่ยให้การลงทุนในหุ้นไทยตกตั้งแต่ข้อ
ค่ะ
1 เลยนะถ้าดู top down ลงมา มีจำนวนไม่น้อยนะฮะที่บอกว่าเอ้ย
อืม
macro view แบบภาพใหญ่เศรษฐกิจประเทศแบบเอ้ยประเทศนี้ไม่โตตัดทิ้งเลย ไปลงทุนประเทศอื่นเพราะนั้น
ค่ะ
ต้องหยุดตั้งแต่ข้อ 1แล้วแต่สำหรับผมผมเชื่อว่าประเทศไทยยังโตได้ ยังมีโอกาสอย่างน้อยที่สุด 2 ปีนี้ผมมีความเชื่อมั่น นะครับ
อืม
ในภาพ macro view เนี่ยคือภาพมหภาคภาพใหญ่เศรษฐกิจประเทศนี้ยังไปต่อได้ไหมเชิงเศรษฐกิจการเมืองอะไรต่างๆซึ่งมันรวมไปถึงพวก ปัจจัยต่างๆที่เกี่ยวข้องเช่น bond yield อัตราผลตอบแทนพันธบัตรอย่างเงี้ยมันก็เอามาคำนวณกับพวก yield gap ที่อยู่ในตลาดหุ้นด้วยเช่นเดียวกันนะครับเสร็จปุ๊บเนี่ยเรามาดูข้อ2ว่าเราจะเลือกอุตสาหกรรมแล้ว อุตสาหกรรมอะไรฮะถ้านักลงทุนลองนึกดูว่าอุตสาหกรรมอะไรในประเทศไทยที่แบบมันดีอ่ะมันใช้ได้มันมีความชัวร์บางคนอาจจะบอกโอเคผมชอบอุตสาหกรรม ค้าปลีกนะครับมีความเชื่อว่าค้าปลีกยังฟื้นตัวได้เพราะว่าที่ผ่านมาตั้งแต่โควิดเรายังไม่ฟื้นกลับไปสู่จุดเดิมเลยด้วยซ้ำนะครับอย่างเงี้ยค้าปลีกก็เป็นอุตสาหกรรมที่ต้องเอามาพิจารณาซึ่งเวลาเราพิจารณาอุตสาหกรรมค้าปลีกของประเทศไทยดีหรือไม่ดีเนี่ยมันก็บางคนอาจจะใช้ Five Force หรือว่าบางคนอาจจะวิเคราะห์แบบวิเคราะห์คู่แข่งวิเคราะห์ซัพพลายเออร์วิเคราะห์ลูกค้าวิเคราะห์อะไรต่างๆนะฮะ อันเนี้ยมันต้องเข้าไปดูซึ่ง นักลงทุนแต่ละท่านเนี่ยจะมีอุตสาหกรรมที่ถนัดเนี่ยไม่เหมือนกัน นะฮะแล้วก็จะมีเรียกว่าจะมีเราเรียกว่า circle of competence นะฮะคือขอบเขตความเชี่ยวชาญเนี่ยอยู่อย่างผมชอบหุ้น
อืม
ICT นะผมชอบหุ้น transport ก็คือหุ้นขนส่งหุ้นสื่อสารนะชอบหุ้นค้าปลีกนะ
ค่ะ
อะไรแบบนี้เป็นต้น นะครับอุตสาหกรรมนี้เราก็ต้องเลือกมาเสร็จปุ๊บไปข้อ3ต่อ ข้อ3คือวิเคราะห์กิจการเชิงคุณภาพ อุตสาหกรรมจากข้อ2เนี่ย เราคิดอะไรออกมาได้เนี่ย ให้เราเลือกหุ้นออกมาเป็นบางตัวเลยฮะเลือกหุ้นออกมาบางตัวยกตัวอย่างเช่นสมมุติเราบอกว่า เลือก industry เป็น ICT หุ้น ICT เราเอาอะไร ถ้าสมมติว่าเราบอกว่าเราชอบตัวใหญ่เราชอบความชัวร์เราอาจจะเลือกระหว่าง True กับ Advance ซึ่ง True กับ Advance เนี่ยวิเคราะห์กิจการเชิงคุณภาพเนี่ยสองตัวเนี้ย Telco เหมือนกันแต่คนละ story เลยนะ
อืม
Advance นี่คือ subscriber ฐานใหญ่ นะบริษัทมีความ
ค่ะ
efficient นะครับมีกำไรที่ predictable อ่ะก็พอสามารถคาดหวังได้แต่ว่าจะให้กำไรโดดโตเยอะๆอย่างเงี้ย อาจจะไม่ใช่ Advance นะในขณะที่ของ True เนี่ยบริษัทโครงสร้างกำลังเปลี่ยนแปลงนะมีการควบรวมนะครับ story ของเขาคือเรื่อง synergy value นะครับซึ่งจะเกิดการประหยัดมันจะเกิดเมื่อไหร่ มันจะวิ่งเข้ามา ใน profit and loss ในงบการเงินเนี่ยเมื่อไหร่ไอ้ตรงนี้คือจุดชี้เป็นชี้ตายว่าเราจะเริ่มเก็บเริ่มสะสมหุ้น2ตัวนี้ซื้อเพราะอะไร ซื้อเมื่อไหร่ นะและอย่าลืมว่าต้องซื้อตอนที่มันถูกด้วยนะครับอันนี้คือข้อ3การวิเคราะห์กิจการเชิงคุณภาพซึ่งเราสามารถเอาไปวิเคราะห์พวกหุ้นค้าปลีกหุ้นขนส่งอะไรต่างๆได้เช่นเดียวกัน
อืม
เสร็จเรามาดูข้อ4คืองบการเงินปีหนึ่งงบการเงินออก4ครั้งนะครับงบไตรมาส1ไตรมาส2ไตรมาส3แล้วก็งบปีนะครับช่วงนี้เป็นช่วง
ค่ะ
ฤดู earning season แล้วนะฮะคืองบการเงินจะทยอยประกาศแล้ว ซึ่งเราจะต้องติดตามนะครับเราต้องติดตามและนอกจากการติดตามตัวงบการเงินเนี่ยเรายังต้องติดตามตัว Opp Day ด้วย ตลาดหลักทรัพย์จัดงาน Opp Day เนี่ยอันนี้ผมว่ามันดีมากๆเลยนะครับซึ่ง อยากให้ท่านนักลงทุนเนี่ยติดตามทั้งงบการเงินแล้วก็ตัว Opp Day นะครับ ตัวที่5ตัวสุดท้ายเนี่ยคือวัดมูลค่าหุ้นเราต้องมี valuation บางอย่างเนี่ยที่อยู่ในใจอะนะครับว่าเฮ้ยตัวนี้ถือว่าใช้ได้นะครับ valuation มีราคาที่ถูกนะครับหรือว่ามีราคาต่ำกว่ามูลค่าที่แท้จริง นะซึ่งไอ้จุดเนี้ย ข้อในบรรดา1ถึง4นะผมคิดว่าข้อ1ถึงข้อ4เนี่ยนักลงทุนส่วนใหญ่ทำได้แต่ข้อ5เนี่ยซื้อคำว่าถูกอะเผอิญช่วงนี้มันมีถูกแล้วมีถูกกว่า
<chuckles>
ถูกแล้วมีถูกกว่าถูกกว่ามีถูกที่สุดอย่างเงี้ยซึ่งที่สุดไม่รู้มาเมื่อไหร่
ตั้งใจไม่ได้
ใช่ คือเนี่ยด้วยเหตุเนี้ยผมเลยเอารูปจุด A จุด B มาให้ทุกท่านแบบดูตั้งแต่ต้นคลิปกับคุณเนาเลยฮะว่า ตอนนี้ถ้าเราเชื่อว่าตอนนี้เราอยู่ใกล้เคียงกับจุด B นะ ต่อให้มันลงนะใจเย็นๆฮะเต็มที่ก็ถือไป เต็มที่ก็ถือไปเนี่ยคือกระบวนการการเลือกหุ้นที่ผมทำอยู่ประจำนะครับแล้วก็
อืม
สิ่งสำคัญที่สุดเนี่ยคือผมว่าจุดชี้เป็นชี้ตายเนี่ยคือข้อ5หุ้นดีๆในตลาดมีเยอะเลยฮะแต่บังเอิญมันมีหุ้นดีจำนวนไม่น้อยที่ราคาเนี่ยถูกกดลงมาแบบ
อืม
คือจาก เซ็ตเนี่ยลบปี year to date เนี่ยเซ็ตลบไปประมาณ 14% กว่า แต่มีหุ้นหลายๆตัวลบ 30% ลบ 35% ก็มีนะฮะสำหรับปีนี้ปีเดียวนะ โอ้โหคือถือว่าปีนี้นี่ ลงแบบฉ่ำกันมากเลยนะครับนี่คือกระบวนการที่อยากให้ท่านนักลงทุนสาย
อืม
fundamental อ่ะ ไล่ step อะไรประมาณนี้แล้วก็ข้อที่สำคัญที่สุดโดยเฉพาะในช่วงเวลาที่ตลาดมันผันผวนมากๆเนี่ยมูลค่าหุ้นน่ะสำคัญ ถ้าสมมติว่า
อืม
โอกาสที่เราซื้อเนี่ยถ้าสมมติเราเข้าซื้อด้วยแบบจุดที่มันมี margin of safety มากๆคือซื้อแบบเผื่อๆเลยนะ ถ้าราคามันยังลงต่อไปอีกนะ ท่านจะได้อยู่เฉยๆได้ เพราะถือว่าเราทำมาดีที่สุดแล้ว เราทำมาดีที่สุดแล้วเราคำนวณแล้วเราวิเคราะห์เชิงคุณภาพแล้วเราวัดมูลค่าหุ้นแล้ว ถ้าตลาดจะยังลงต่อ ก็ต้องทำแบบ ถือต่อ นะฮะแล้วก็ รอเวลาถ้าหุ้นดีมันขึ้นกลับขึ้นมาเองครับ
อืมค่ะคุณนิ้วโป้งคะดูแล้วเหมือนว่าเป็นสายโหด โหดแล้วก็เจ็บปวดแล้วก็ หลายอย่างผสมกันนะคะทั้งเรื่องของความไม่มั่นใจด้วยแต่สิ่งหนึ่งเนี่ยที่คุณนิ้วโป้งพูดถึงเนี่ยว่าภูเขา3ลูกแยกให้ชัดเจนว่าการลงในลูกแรกเนี่ยอันนั้นพื้นฐานจริงๆเลยลูก2ลูกเหลือที่หลังที่เหลือเนี่ยคือ2กับ3เนี่ยคือเป็นเรื่องของ sentiment มากกว่านะคะแต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยคือ ไอ้ตัวที่มันเป็น sentiment เนี่ยมันสุดท้ายมันจะกลับเข้าไปกระทบไหมคะเพราะว่าอย่างดอกเบี้ยสูงเนี่ย โอ้มันก็มีผลเหมือนกันนะคะต้นทุนกับบริษัทจดทะเบียนหรือแม้กระทั่งเรื่องของภาวะสงครามมันก็มีผลเหมือนกันนะคะถ้าสมมติสงครามลุกลามมันอาจจะทำให้ ต้นทุนในเรื่องของพลังงานหรือว่า supply chain อะไรมันขึ้นราคาอีกหรือแม้กระทั่งเรื่องของความไม่มั่นใจเกี่ยวกับเรื่องของรัฐบาลเพราะตอนนี้เนี่ยคนก็ยังก็มีอยู่ช่วงหนึ่งที่ผ่านมาเนี่ยนะคะคนลังเลว่าเอ๊ะตัว Digital Wallet นี่ตกลงมันเป็นคุณหรือเป็นโทษกันแน่กับเรื่องของภาวะเศรษฐกิจแต่รัฐบาลก็บอกจะเพิ่มกำลังการกับจับจ่ายใช้สอย คุณ คุณนิ้วโป้งมองยังไงคะประเด็นต่างๆเหล่านี้สุดท้ายมันจะกลายเป็นไม่ใช่
ครับ
sentiment ละมันจะเป็นเรื่องของไอ้นี่ละพื้นฐานละ
ครับโอเคคืออ่ะงั้นเดี๋ยวผมดูเชิงเปรียบเทียบให้ดูนะลองกลับไปที่ตัวสไลด์เนี่ย
ใช่
บังเอิญผมกด maximize หน้าจอไม่ได้นะครับ
ค่ะ
<laughs> คืออย่างนี้คือ ตัว bond yield เป็นเรื่อง fundamental ด้วยใช่ไหมคำตอบคือใช่ครับ
อืม
คุณนาวาได้ถูกต้องแล้วฮะเพียงแต่ว่าตัว bond yield เนี่ยแน่นอนที่สุดมันกระทบไปทั่วเลยนะฮะทุกที่เนี่ยก็จะได้รับผลกระทบในลักษณะเดียวกัน แต่ปีนี้
ค่ะ
ต้องเรียกว่าถ้าเรายังคุ้นๆกันนะฮะ เมื่อตอนกลางปีเนี่ยตอนปิดเดือนมิถุนาเนี่ยเราเคยมีหน้าข่าวที่บอกว่าตลาดหุ้นไทยปีนี้ perform เป็นอันดับที่แย่ที่สุดในโลก
อืม
จากเดือนมิถุนามาถึงตอนนี้คือกลางเดือนตุลาคม แสดงความยินดีด้วยนะครับตำแหน่งนี้ยังอยู่กับเรานะครับ <laughs> ตอนนี้เราก็ยังแย่ที่สุดในโลกอยู่นะครับในตลาดหลักๆนะตลาดหลักๆที่เราพูดถึงกันเนี่ยคือเซ็ตไทยเนี่ย year to date เนี่ย-14 -14นะฮะ คำถามคือปีนี้ประเทศไหนที่เรียกว่าดวงชงสุดๆต้องเรียกว่านุ่งขาวห่มขาวกินเจเลยแก้ชงเลยแก้ราหูเลย ประเทศนั้นเนี่ยคือจีนกับตลาดหุ้นฮ่องกงด้วยนะทั้ง CSI 300 ถามว่าโดนอะไรบริษัทอสังหายักษ์ใหญ่เขาอะใหญ่ในระดับแบบ China Evergrande หรือว่าอีกหลายๆบริษัทแล้วก็หุ้นกู้อีกมันผูกพันกันเลยนะคือตลาดอสังหาลากไปที่ตลาดบอนด์ตลาดบอนด์ก็ลากไปที่ความ มั่นคงของระบบการเงินในประเทศด้วยนะฮะแล้วมันสุต้องเรียกว่ามันทำให้การออมหรือว่าเศรษฐกิจภายในประเทศเนี่ยมีปัญหาเยอะมากเลยนะ
ค่ะ
ทั้งหมดเนี้ย ประเทศที่กำลังเจอปัญหาแบบนี้ CSI 300เนี่ยตลาดหุ้นจีนนะเซี่ยงไฮ้บวกเซินเจิ้นนะ year to date เราลบ14เขาลบ6ฮ่องกงฮั่งเส็งนะครับซึ่งก็โดนหนักไม่แพ้กันนะหุ้นเทคข้างในนั้นน่ะยังโดนเดี๋ยวแบนนั่นเดี๋ยวแบนนี่อยู่นะครับลบ10เราลบ14นะฮะย้ำอีกครั้ง เราลบเพราะฉะนั้นคำถามคือเฮ้ย ทำไมเราแบบ ติดลบเยอะจังถ้าคิดในเชิงเปรียบเทียบว่าเรา
ค่ะ
underperform ต่างประเทศแค่ไหนเนี่ยโอ้โหต้องเรียกว่าเรา underperform เยอะมากนะครับในขณะเดียวกันแบบประเทศญี่ปุ่นเนี่ยบวก22อันนี้คือดีๆเลยนะประเทศญี่ปุ่นบวก22 S&P 500บวก13นะ S&P 500บวก13เนี่ยเพราะฉะนั้นถ้าสมมติคิดแบบไปกลับนะเทียบ S&P 500บวก 13.9 ก็คือประมาณ14นะฮะ เราลบ14เขาบวก14ไปกลับนี่28นะเรา underperform เขา 28% เพราะฉะนั้น สำหรับผมถือว่า ตลาดหุ้นไทยลงได้ติดลบ performance ติดลบได้ไหมได้นะฮะไม่ได้มีปัญหาเพียงแต่ว่า ผมคิดว่าเราถูก discount หนักเกินไปกับการที่โอเคจริงอยู่ปีนี้เราอาจจะไม่มีรัฐบาลเป็นระยะเวลา9เดือน นะครับจริงอยู่ เรามีความไม่ชัดเจน ตั้งแต่ไตรมาส2ไตรมาส3เป็นเวลาเกือบครึ่งปีเราไม่ได้มีความชัดเจนอะไรเกี่ยวกับการขับเคลื่อนประเทศหรืออะไรต่างๆนะเพียงแต่ว่าถ้าสมมติประเทศไทยเป็นบริษัทนะ แล้วเราเป็นหุ้นตัวหนึ่ง ประเทศไทยเหมือนหุ้น mid small cap ตัวหนึ่งอะ ที่เพิ่งเปลี่ยน CEO อะ แล้ว CEO คนใหม่เนี่ย ปกติเวลามาเนี่ยแน่นอนที่สุดเขาก็ต้องแถลงนโยบายเนี่ยมี vision มีแผนธุรกิจที่บอกนักลงทุนไปทำโรดโชว์เนี่ยตอนนี้เขากำลังทำอยู่ทุกอย่างเลยนะ คือเข้ามา1เดือนเนี่ยไปอเมริกาไปพบนักธุรกิจจีนนักธุรกิจอเมริกานะครับพบผู้นำชาติอาเซียนนะครับที่เขาเรียกตัวเองว่าแบบเป็นเซลส์แมน
ค่ะ
เชื้อเชิญการลงทุน exactly เลย มันคือสิ่งนั้นเลยนะครับเพียงแต่ว่า fund flow ต่างชาติเนี่ย ยังไม่ อัปเกรด EPS ในใจเขาอะ
อืม
เขายังไม่อัปเกรดวิวที่มีกับประเทศไทย นะครับผมเลยคิดว่ามันเลยโดนขายมาค่อนข้างเยอะ ประกอบกับกองทุนตอนนี้ สถาบันในประเทศเนี่ยไม่มีแรงรับเลยนะครับ <laughs> ไม่มีแรงรับเลยเพราะว่ากองทุนอย่างที่เราทราบกันตั้งแต่เลิกยกเลิกต้องเรียกว่าสิ้นสุด LTF ไปเมื่อปี 2562 เนี่ย นักลงทุนสถาบันก็คือเป็นกองทุนนะครับซึ่งกองทุนมาจากไหนก็คือมาจากเงินเราท่านๆเนี่ยแหละที่ไปซื้อ LTF RMF ซึ่ง LTF เนี่ยมันคิดเป็นเม็ดเงินที่ค่อนข้างมาก และ มันเป็นเงินที่ลงทุนใน หุ้นไทยล้วนด้วยหลังจากนั้นเนี่ยตั้งแต่ปี 62 พอหยุด เลิก LTF เป็นต้นมาเนี่ยจะเห็นได้ว่าสถาบันเนี่ย ไม่ค่อยมีบทบาทในการสร้างเสถียรภาพให้ตลาดหุ้นไทย สักเท่าไหร่ ทีนี้ตลาดเนี่ยถ้าพวกเราดูฟันฟลอหรือว่าดูยอดซื้อขายรายวันเนี่ยจะเห็นได้ว่าต่อวันเดี๋ยวนี้ซื้อขายกัน 38,000 ล้านบ้างไม่ถึง 40,000 บ้างเพื่อนๆผมที่เป็นโบรกนี่ร้องกันจากเลยนะ แล้วเงินเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยก็คือเทรดโดยนักลงทุนต่างชาตินะ volume หนาๆเนี่ยเทรดโดยนักลงทุนต่างชาติเพราะนั้นต่างชาติเนี่ย
ค่ะ
year to date เนี่ยขายออกไป 160,000 กว่าล้าน มันก็เลยลงไปเรื่อยๆเลยมันไม่มีแรงรับมันไม่มีกองทุนแบบ รักษาเสถียรภาพอะไรพวกนี้เพราะนั้นผมเลยคิดว่า เราทำอะไรกับเรื่องตรงนี้ยังทำได้นะแต่มันเป็นเชิงนโยบายรัฐอะซึ่งในใจผมก็เชียร์เรื่อง LTF นะครับ แต่ว่าณจุดนี้ ถามว่าตรงนี้มันลงด้วย fundamental หรือมันลงด้วย sentiment สำหรับผมนะตั้งแต่ต่ำกว่า 1,480 ลงมานะ เป็น sentiment ซะส่วนใหญ่ เป็น sentiment ส่วนใหญ่นะคือเป็นความกลัวหรือเป็นความที่แบบด้วยความที่ติดหุ้น มาสองลูกแล้วพอลูกที่3บอกโอ๊ยไม่เอาแล้ว ขายเลย cut loss เลยเพื่อนๆผมมีแบบนี้หลายๆคนนะครับเพราะนั้นตรงเนี้ยผมคิดว่ามันเป็นเรื่อง sentiment แต่อย่างไรก็ตามนะผมคิดว่าณจุดหนึ่งเนี่ยประเทศไทยมีพื้นฐานของมันอยู่ หุ้นไทยหลายๆตัวก็มีพื้นฐานของมันอยู่นะครับอยากให้สุดท้ายเนี่ยกลับมาที่ตัว fundamental ของมันว่าเฮ้ยมันจะลงแค่ไหนอ่ะโควิดเนี่ยมันเคย test มาแล้วนะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยค่าเฉลี่ยของช่วงโควิดเนี่ยมันมีจุดรับของมันอยู่นะครับเพราะนั้น พยายามหา จังหวะหรือว่ามองภาพ มองโอกาส นะฮะในช่วงที่เซ็ตลงมา240จุดจาก year to date เนี่ย พยายามมองหาโอกาสเพราะว่าทุกๆครั้งที่เซ็ตลงมาในระดับแบบนี้ โอกาสมันจะเกิดขึ้นเยอะมากเลยนะ
อืม
แล้วก็เศรษฐีใหม่มันจะเกิดขึ้นทุกรอบอย่างผมก็ได้ประโยชน์มาจาก ผมได้ประโยชน์มาจากตอน Hamburger Crisis ตอนน้ำท่วมผมได้อีกรอบหนึ่ง
ค่ะ
แล้วก็ตอนโควิดเนี่ย หลังจากปี 2020 ตอนช่วงโควิดเนี่ยไอตัว W ที่ผมเล่าให้ฟังเมื่อสักครู่เนี่ย
ค่ะ
อีก 2 ปีถัดมาเนี่ยคือปี 2021 และ 2022 เนี่ยเป็น 2 ปีที่ผมทำผลตอบแทนได้ดีมากนะอาจจะเป็นถ้าคิดเป็นเม็ดเงินเนี่ยมันมากที่สุด ในรอบชีวิตการลงทุนผมเลยด้วยซ้ำนะครับเพราะนั้นยังอยากให้กำลังใจว่าแบบ สุดท้ายมันมี fundamental ของมันอยู่นะครับรออีกนิดหนึ่งนะรออีกนิดหนึ่งนะ
เพื่อไม่ให้พลาดทุกข้อมูลและข่าวสารด้านการลงทุน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ทุกช่องทางของ Money Chat นะคะ